อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่มีที่ไหนที่จะอร่อยเท่านี้อีก
เอ้ย
อร่อยจริงๆฝีมือ
กุ้งอันนี้คือตัวน้อยใช่ปะ
ตัวเอาไปเยอะ
เอา อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดซุปกระตุนมานะ
แม่
ใส่อย่างเดียวนะบักพริก
มีกระเทียมก็พริกแล้วก็
กระเทียมพริก
ไอ้ผักห้อมหาผักห้อมหาผักชีหา
ผักหอมผักชี
ใช่แล้วก็ เกลือ น้ำตาล
นี่ อันนี้คือ วันนี้พม่าบุก ย่างกุ้ง ฟิตมานะครับฟิตมาแล้ว กุ้ง ตัวใหญ่อยู่แต่ว่า มันอยู่ข้างล่างตัวใหญ่นะ นี่ แทนอันนี้เป็น signature คนนี้ภาษาอังกฤษอ่ะก็คือ แงะออกมาแงะออกมา
สาธุ
มี
เนียนดีครับว่า เดี๋ยวจะตุนน้ำแข็งอ่ะ
กิน โอ้นี่บอกกุ้งก่อนนะ หมอ โอ้หมอกูก็บ่ทันกูบ่ได้แล้ว
โอ้โห อันนี้คือ
มีต้มกุ้งใหญ่กุ้งน้อย
กุ้ง Lobster
บ่ Lobster หว่ามังกรจะซื้อ
กุ้งมังกร <laughs> บ่รู้กัน
มังกรเอาก็บ่รู้
วันนี้เราจะกิน เป็นพม่ารามันกินพม่าย่างกุ้ง
คุณจะทำข่าวให้อ่ะ
โอ้ย
มาถ่ายเนี้ย
โอ้ย
ล่างหอยเนี้ย
ดู ไปเปิดน้ำสีเปิดน้ำสี
ยังไม่ประชุมเลยประชุมยาก
<laughs>
ยานผู้การมาก ฉันบอกว่าต้มยำใส่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปขึ้นไปก่อน แล้วพนักคอยมาแก้กุ้งใส่ทีหลัง
อ๋อ
เพราะว่ากันให้กุ้งไว้แล้วมันที่
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งใส่เห็ดฟาง เมนูกุ้งเผา
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนี่ยนะ
เห็ดออริจิน เห็ดฝรั่ง
เหรอฮอริจินอ๋อเนาะ
เห็ดออรินหรืออะไรสักอย่าง
เนาะ
ไม่เป็นไร ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
บรู้บรู้บรู้ บรู้บรู้ชิมหนึ่งจาน
อ้าว
ดีดีดีจิจี
ต้มยำกุ้ง นะครับ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
หม้อบางใหญ่ใส่กุ้งอยู่5 ตัว
แหมเราก็ ประหยัดไงผู้ช่วย
<laughs> หม้อบักใหญ่นะครับต้มยำกุ้งวันนี้แต่ว่าเรา
ใส่ห้า
กินกุ้ง5 ตัวแล้วก็ซดน้ำเอาใส่กินข้าวเยอะๆโอเค
ใช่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 
แซ่บแน่นอนเดี๋ยวรอดูแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายมื้อนี้ ในเวลาต่อมา
นี่ครับคนไทยคนนี้ครับ
มันก็ สุกเหลือง
นี่ครับในเวลาต่อมา
ในเวลาต่อมา
วันนี้
ในเวลาต่อมาอยู่ในปั๊บ
แต่ว่ายังไม่ทันได้ใส่เนย
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอโอ้ไม่ได้ใส่เยอะเลยไม่เยิ้มนะ
แม่บอกอันนี้ก็เหมาขวดดีเนาะ
โอ้ย
เนทมานั่งอยู่นี่เนท
จากซันมีไหม
กระเป๋าละ
ไม่รู้ค่ะ
บอกจับไปซื่อๆเบิ่งให้กินน้ำเนี่ยมันเป็นจังได้นี่น่ะ
ป้ากินเลย เอาชีสด้วย
เฮ้ยชีสอยู่ไหน
นี่ไง
ซันมีเกาหลี และมีซอน
น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่มีที่ไหนที่จะอร่อยเท่านี้อีก
เอ้ย
อร่อยจริงๆฝีมือฉันน่ะ
ด้วยไม่ได้แต่งหน้า
ตอนสุดท้ายไง
เดี๋ยวไปปรับแสงให้
ใส่ลิปสติกให้ด้วยค่ะ
แซ่บบ่ ครับ
อร่อย
แต่ ในเวลาต่อมา
เหลือแต่
เลือดแต่ยัง
เดี๋ยวจะเปียก
เลือดแต่เปียก
เขาเรียกอะไร